ก้อนหินสองก้อนน่ะ โอเคบ่ แล้วลูกก็วาดขึ้นไป บ่แม่นกดลูก วาด ทำท่าวาดแบบลอยๆ ขึ้นมาน่ะลูก ส้นมือมันจะขึ้นมา บัดนี้ลูกมาถึงสี่ปุ๊บ ปลายมือลูกตวัดออก แล้วมันก็จะลงไปถึงสี่แขน ลงไปถึงสี่แขน สี่ของแขน แล้วก็อ้อมเขาขี้ตะแล่ แล้วก็อ้อมไป เป็นแบบนี้ โอบ่ มองเห็นชัดบ่ลูก มองเห็นชัดบ่
ค่ะ
มองเห็นชัดบ่ เตรียมสุดท้าย โอเคบ่ลูก เตรียมสุดท้ายตามหมู่ทันบ่
ยังงงๆ อยู่จ้ะ
ยังงงๆ อยู่แม่นบ่ ยังงงๆ ตอนนี้คือเฮาวางก้อนหินเพื่อให้เห็นว่า ก้อนหินจะวางอยู่จุดที่สี่ เอาจุดที่สี่ วางอยู่จุดที่สี่ จะเอาสี่บนหรือสี่ล่าง เอาสี่ล่างก่อนแม่นบ่ จุดที่สี่เนี่ย มันจะเป็นเส้นขวาง สี่ขวาง แต่บัดนี้ถ้าเป็นเส้นตรง มันจะอยู่หนึ่ง อยู่กลางของหนึ่งและกลาง งงบ่ลูก บัดนี้ก็ถัดขึ้นมาเป็นเส้นกลางบัดนี้ ขวางกลาง ขวางกลาง แต่หินจะยังวางอยู่หนึ่งและกลางของเส้นตรง โอบ่ลูก เอาบัดนี้ถัดขึ้นมาเป็นหนึ่งบัดนี้น่ะ เข้าระบบไต เข้าระบบไต แม่นบ่ เข้าระบบไต แต่บัดนี้มันจะอยู่เส้นของหนึ่งและกลางของเส้นหยัง เส้นตรง โอบ่ เอาบัดนี้ถัดขึ้นมาบัดนี้เนี่ย เป็นจุดที่หนึ่ง เป็นจุดที่หนึ่งคือเก่า แต่อยู่ของเส้นหยัง เส้นตรงขึ้นมาก็อยู่ระหว่างกึ่งกลางเหมือนเดิม ตรงนี้จะเข้าบังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่ใต้ราวนม โอบ่ เอาบัดนี้ ถัดขึ้นมาบัดนี้ เป็นกลาง เป็นกลาง เข้าใจเนาะลูกเนาะ บัดนี้ตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นเส้นตรงเนี่ย มันก็จะเป็นหนึ่งและกลาง แต่บัดนี้ถ้าเป็นสะบักบัดนี้เนี่ย ถ้าเป็นสะบัก ถ้าอยู่สะบักเนี่ย มันจะอยู่ตรงระหว่างสามและสอง มันจะอยู่ระหว่างสามและสอง บัดนี้ถ้าเส้นหนึ่ง เอาลงไปหนึ่ง กลับลงไปหนึ่ง หนึ่ง มันจะอยู่ของสี่ของสะบัก โอบ่ โอบ่ลูก บัดนี้ก็ขับขึ้นมาตรงเส้นกลางอีก กลางก็จะเป็นสามและ
สามและสอง
สองของสะบัก แล้วบัดนี้ขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นหนึ่งของสะบัก และสี่ของ ของบ่า เออ ของไหล่ ผิดบ่ ไหล่อยู่พี้ ไหล่อยู่ทั้งข้าง จะเป็นของบ่า โอบ่ โอบ่ลูก เห็นชัดบ่ พอเอาก้อนหินมาวางแล้วเห็นชัดบ่ เห็นชัดบ่ลูก เตียงสุดท้ายโอยังลูก เตียงสุดท้ายพอทันหมู่ยัง ทันบ่ ทันหมู่อยู่แม่นบ่ เออ ถ้าทันหมู่บัดทีเนี่ย ถ้าลูกอยากได้วางหิน ลูกก็บอกแม่ แต่มันจะเป็นนวดน้ำมันก็คือเป็นอันเดียวที่ลูกกำลังสิเรียนนี่ล่ะลูก บัดนี้อีหล่าเข้าใจเส้นแล้วแม่นบ่ เข้าใจเส้นเบิดทุกคนแล้วยัง เข้าใจบ่ลูก งงบ่ งงเส้นบ่ รีบตอบลูก ถ้าลูกบ่ตอบแม่ก็บ่สามารถที่จะฮู้ได้ว่าลูกเข้าใจหรือบ่เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
เออ ลูกเข้าใจแล้วแม่นบ่ที่นี่น่ะ ถ้าลูกเข้าใจบัดนี้เวลาลูกลงนวดน่ะมันจะนวดง่าย เวลาลงนวดมันจะนวดง่าย เอาหินออกบัดนี้น่ะ เอาหินออก